ข้อ66นะครับ ภิกษุรูปใดรู้อยู่นัดหมายกับพวกโจรผู้ทำโจรกรรมมาแล้วก็ดียังไม่ได้ทำก็ดีผู้ลักของหลวงก็ดีผู้หลบซ่อนของเสียภาษีก็ดีแล้วพึงดำเนินไปยังหนทางเส้นเดียวกันโดยที่สุดแค่ชั่วระยะหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งต้องอาบัติปาจิตตีย์ในที่นี้นั้นเพื่อเดินทางร่วมกันเท่านั้นไม่ใช่เพื่อเป็นโจรร่วมกัน เดี๋ยวเป็นโจรร่วมกันที่เป็นปาราชิกนะสิ ข้อนี้หมายความว่าภิกษุนะถ้านัดหมายหรือว่าชักชวนโจรนะครับนะเดินทางไกล โจรผู้ลักของหลวงหลบหนีภาษีอย่างนี้นะครับนะเดินทางไกลเส้นเดียวกัน คล้ายๆกับการชวนมาตุคามนะครับแต่นี่เปลี่ยนจากมาตุคามก็เป็นโจรเท่านั้นเองนะ ท่านใช้คำว่าไถยสัตโถกลุ่มพ่อค้าผู้เป็นโจรนะครับ นี่นะอันนี้นะครับได้แก่โจรผู้หลอกลวงพระราชาถือเอาสมบัติบางอย่างไปแล้วนะครับมันถึงโกงนะพวกที่โกงหรือยักยอกของหลวงก็สมัยเนี่ยนะ มันจะไปโกงของพระราชาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะครับโดนจัดการไปนานแล้วสมัยนี้ของหลวงใช่ไหมมันก็โกงหรือยักยอกของหลวงแหละเนี่ยเขาเรียกว่าโจรแล้วนะ ต้องการจะหลบหลีกนะครับหรือโจรผู้ต้องการจะเลี่ยงภาษี แถวด่านนี้นะครับนะไปซื้อไปขอข้าวของอะไรมาแล้วก็เวลาข้ามด่านมาต้องการหลบหนีภาษีนะครับ หรือว่านะครับยังไม่ได้ทำนะ ซึ่งทำโจรกรรมมาแล้วหรือยังไม่ได้ทำก็ดีนะครับแต่ว่าเป็นโจรประเภทนี้นะ ผู้ดำเนินไปสู่หนทางนะครับภิกษุก็รู้อยู่เหมือนกันเลยข้อนี้ต้องพูดแถวนี้ต้องรู้นะครับถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องอาบัติ รู้ว่าเป็นกลุ่มพ่อค้าโจรนะครับเมื่อชักชวนเดินทางไกลไปด้วยกันนะครับเพราะการชักชวนต้องอาบัติทุกกฎนะครับ สิกขาบทนี้ก็เหมือนกับชักชวนมาตุคามคือว่าต้องมีการชักชวนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เราไปกันเถอะพวกโจร ดีสิครับพระคุณอ้าว เราไปด้วยกันเลย อันนี้รู้อยู่นะครับเมื่อชักชวนน้ำปลาอาบัติทุกกฎก่อน ทีนี้เป็นไปอีกทีเมื่อไหร่นะครับย่างเข้าสู่ปัจจาระของหมู่บ้านอื่นนะครับ ก้าวเท้าแรกนะครับหมู่บ้านแรกยังไม่นับใช่ไหม พอเข้าหมู่บ้านที่สองแล้วก้าวเท้าแรกต้องอาบัติทุกกฎก้าวเท้าที่สองต้องอาบัติปาจิตตี ในป่าที่ไม่มีหมู่บ้านนะครับปาอาบัติปาจิตตีเมื่อล่วงทุกกึ่งโยชน์นะครับ8 กิโลเมตรนะอย่าไปชักชวนนะพวกโจรเดินทางเด็ดขาด เราไม่กล้าหรอกนะนอกจากว่าเราไม่รู้ใช่ไหมนะครับ มันก็มีนะครับพวกโจรบางทีเราก็มันก็ดูไม่ออกแล้วบางคนทำเนียนมากนะถ้าที่เป็นโจรเนี่ยนะ สมัยนี้เป็นโจรอะไรหรือพวกอะไรนะ ขนของหนีภาษีหรือว่าขนยาเสพติดนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อนะหลวงปู่แพรเยื่อไม้ท่านเล่าให้ฟังนะครับมีครั้งท่านไปทางเหนือจะไปเชียงใหม่ด้วยมั้ยทีนี้นะครับท่านก็นั่งรถนะนั่งรถโดยสารไปนะครับไปนั่งรอรถอยู่ที่บขส.แล้วทีนี้มันก็มีอุบาสกผู้ชายคนหนึ่งนะครับหาน้ำหาท่านะครับท่านไม่รู้จักเลยนะก็ทำเป็นหาน้ำหาท่าเอามาถวายท่านอุปถากดูแลท่านนะครับทีนี้พวกตำรวจมาไงมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับก็เห็นโยมเนี่ยเขาอุปถากพระ ก็ไม่คิดว่าเนี่ยคือนะครับพ่อค้ายาเสพติดเขาไม่รู้นะ พระก็ไม่รู้ว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดนึกว่าเป็นอุบาสกที่มีกุศลจิตนะครับเห็นพระมานั่งรอรถแล้วก็โอ้ยจะทำบุญอย่างนี้นะมันเป็นหาน้ำหาท่านนั่นนี่มาถวายอุปถากนะครับอย่างนี้ทีนี้นะครับพอรู้สึกเขาจะถามวัดท่านเลยนะถ้าอยู่วัดไหนที่ไหนนะครับพอนั่งกลับเดินทางเสร็จจนกลับไปที่วัดแล้วนะครับก็บาสกผู้ชายคนนั้นแหละเข้ามาหาท่านนะครับแล้วมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ ว่าบอกหลวงพ่อเนี่ยมีอุปการะแก่ผมมากเลยนะ อ้าวมีอุปการะอะไรนะ เขาบอกวันนั้นนะหลวงพ่อวันนั้นน่ะที่หลวงพ่อเราอยู่บขส.นะผมขนกัญชามาเยอะเลยนะวันนั้น โอ้ไม่รู้กี่มัดกี่ห่อนะครับขนมาเยอะเลยนะรู้เปล่าผมไม่โดนตำรวจจับเนี่ยเพราะผมประถานหลวงพ่อนะวันนั้นน่ะ ตำรวจเขาก็เลยนะครับเขาก็เลยไม่คิดว่าผมเป็นโจรนะนี่นะครับผมก็เลยต้องการตอบแทนหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อได้เท่าไหร่บอกมา ผมจะให้นะหลวงพ่อบอกโอ้หลวงพ่อไม่เอาหรอกวันนี้หลวงพ่อไม่เอาแกบอกว่าหลวงพ่อไม่เอาไม่ได้ หลวงพ่อรู้ความลับผมแล้ว พอมขู่เลยนะ หลวงพ่อก็บอกอย่างนั้นเอาแค่บาทเดียวก็พอนะครับจริงๆนะแกก็ให้นะบาทเดียวก็บาทเดียว ขอให้หลวงพ่อรับส่วนแบ่งกันแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวมีปัญหานะครับ เนี่ยบางคนอันนี้ไม่มีอาบัตินะเพราะท่านไม่รู้ใช่ไหมครับนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ลักษณะนี้แหละนะครับบางทีพวกที่เขาหลบหนีภาษีนะของผิดกฎหมายใช่ไหมหรือว่ายักยอกโกงของหลวงไปอย่างนี้นะครับ ถ้ารู้จะไปชักชวนนะครับ ถ้าภิกษุอันนี้ชวนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับภิกษุชวนโจรตอบรับใครชวนใครก่อนก็แล้วแต่นะมีการตอบรับกันแล้วก็ไปด้วยกันนะครับอย่างนี้แล้วชวนไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือหรือว่า คำว่าชวนในที่นี้คือนัดหมายการเดินทางนะครับอีกฝ่ายนะเอาไปกันเถอะอุบาสกไปกันสิครับพระคุณเจ้า ไปกัน นิมนต์ไปด้วยกันนะครับพระคุณเจ้าดีเราไปด้วยกันเลยอุบาสกเนี่ยยังเรียกอุบาสกนะ <laughs> ยังไม่เรียกโจรนะ หรือว่าเราไปกันวันนี้เราไปกันพรุ่งนี้อย่างนี้นะมีการนัดแนะนะครับนัดหมายกันแล้วก็เดินทางไปร่วมกันนะครับนี่ทั้งสองฝ่าย ถ้าภิกษุชักชวนฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับจะเป็นอาบัติแค่ทุกกฎนะถ้าพวกโจรชวนฝ่ายเดียวเราไม่ได้ชวนด้วยใช่ไหมครับเพียงแต่ว่ามันจะต้องไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะต่างคนต่างเดินแล้วก็ไม่สวนเราไม่ได้ชวนใช่ไหมอย่างนี้ไม่เป็นอาบัตินะครับ อย่างนี้นะต้องรู้นะถ้าเราไม่รู้เลยอย่างเรื่องที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่มีอาบัตินะครับ มาดูองค์เลยนะครับ อาจจะมีคนเจออย่างเงี้ยนะ ท่านเล่าให้ฟังว่าใจคนนะครับมันยากแท้ที่จะอย่างถึงโอ้รู้ยากมากนะ ไม่แน่บางคนมาทำดีกับเราอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าไปเจอ <laughs> ไอ้กลางทางระหว่างทางไม่รู้นะแกขนอะไรมา <laughs> ขนยาบ้ามาสัก100 เม็ดอย่างนี้ สิกขาบทที่66เถยยสันทาสิกขาบทว่าด้วยการรู้อยู่ชักชวนกันกับกองคารวะผู้เป็นขโมยและเดินทางไปร่วมกันอาบัติมีองค์สี่หนึ่งเป็นกองคารวะผู้เป็นขโมยสองรู้อยู่สามชักชวนกันสี่เดินทางไปโดยไม่ได้ผิดนัดวันเวลา อนาบัติมีหกหนึ่งเดินทางไปโดยไม่ได้ชักชวนกันสองคนทั้งหลายชักชวนภิกษุไม่ได้ชักชวนสามเดินทางไปโดยผิดนัดสี่มีอันตรายห้าวิกลจริตหกอาทิกัมมิกาเห็นไหมครับองค์มีสี่เป็นกองหรือจะไม่เป็นกองก็แล้วแต่นะอย่างผู้ชายเมื่อกี้นะครับขอให้เรารู้นะครับว่าเป็นกองคาราวาหรือว่าเป็นโจรนะครับพวกหลบหนีภาษีนะครับขนของเถื่อนอะไรพวกนี้นะ ก็สองรู้ทั้งรู้นะครับสามชักชวนกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็สี่เดินทางไปโดยไม่ได้ผิดนัดวันเวลานะครับนี่นะ ครบองค์นะครับถ้าว่ามันผิดนัดเนี่ยนัดกันไปวันนี้แต่ว่าดันไปวันพรุ่งนี้แทนใช่ไหม นัด 9 โมงเช้าดันไปนู่น 11 โมงเนี่ยถือว่าผิดนัดวันเวลานะครับมันก็จะเป็นแค่ทุกกฎนะครับจะไม่ถึงไปตีแต่อันนี้นะเขาครบองค์1 2 3แล้วก็4เนี่ยเดินทางไปร่วมกันใช่ไหม ล่วงอะไรนะครับเป็นอาบัตินะ กล้าเข้าสู่ปัจจระของหมู่บ้านอื่นหรือว่าล่วงทุกๆกึ่งโยชน์นะครับต้องอาบัติไปอีก อนาบัตินะเห็นไหม ข้อหนึ่งเนี่ยเดินทางไปโดยไม่ได้ชักชวนกันนะครับต่างคนต่างไปนะครับเมื่อกี้หลวงพ่อไม่ได้ชวนใคร หลวงพ่อนั่งรถโดยสารแต่แกเนี่ยนั่งรถส่วนตัวนะได้เล่าให้ฟังนะแต่รถส่วนตัวแกขนกัญชามาเยอะเลยนะครับนะ นี้แล้วคนทั้งหลายชักชวนภิกษุไม่ได้ชักชวนก็ไม่มีปัญหานะครับเขาชวนแต่เราไม่ได้ชวนตอบใช่ไหมนะครับอย่างนี้แล้วก็เดินทางโดยไปผิดนัดนะครับก็ไม่ต้องไปตีนะแต่ตอนชวนมันก็โดนทุกกฎไปแล้ว ผิดนัดวันหรือเวลาใครที่นี่นะ มีอันตรายต่อชีวิตและพรหมจรรย์นี่ไปได้ไม่เป็นไร นะถ้าไปกับพวกนี้แล้วมันจะไม่ตายเขามันจะรอดพ้นอันตรายนะสามารถไปได้นะครับมีอันตรายเนี่ยนะหรือพวกข่มขู่หลวงพี่ต้องไปกับผมด้วยไม่งั้นเสร็จ <laughs> จะเอาหลวงพี่เนี่ยแหละนะครับเดี๋ยว พวกตำรวจจะได้มาระแวงผมนะพี่จะไปต้องไปนะ เดี๋ยวถึงจุดหมายแล้วค่อยกลับวัดอย่างนี้นะเขาไม่มีอันตรายนะครับอย่างนี้นะ <laughs> เอาพระเป็นตัวประกัน <laughs> มีอันตรายชีวิตและพรหมจรรย์นะครับสามารถไปได้ วิกลจริตอาทิกัมมิกะเขาไม่ต้องอาบัติเลย โอ้ยเอาพระเป็นตัวประกัน <laughs> เนี่ยจริงคนรู้ได้ยากนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำอย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นก็มันก็จะถูกตำรวจจับทีหลังใช่ไหมถ้าพวกเนียนๆเขาจะทำอย่างคนที่เล่าให้ฟังนะครับก็จะทำเนียนแบบไม่รู้เลยนึกว่าเป็นอุบาสกผู้ใจบุญอย่างนั้นนะแล้วตำรวจก็จะไม่ระแวงนะครับนอกจากว่าเขามีหลักฐานเบาะแสชัดเจนใช่ไหมก็จะมารวบตัวไปเลยนะครับ เราอย่าไปยุ่งนะถ้าเราไปยุ่งไปชวนก็อาจจะโดนล่างแหไปด้วย <laughs> หลวงพี่มีส่วนรู้ร่วมเห็นเนี่ยใช่ไหมนะไปรถคันเดียวกันเข้าได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้อยู่อย่าไปชักชวนพวกโจรเดินทางเด็ดขาดครับ